ก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ขออภัยนะครับถ้าเขย่าบ้าง เพราะว่าผมใช้ มือจับธรรมดานะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตวัดสวนแก้วนะครับ ชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้ โอ้ยผมเหนื่อย ผมเดินขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะเป็น ซี พี ยู คอมพิวเตอร์นะครับ ชั้นสองก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมจะเข้า หลายร้านหน่อยนะครับ อาจจะตัดเป็นหลายๆคลิปนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นเครื่องประมูลจากโรงแรมนะ
อันนี้อันนี้เป็นชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่สองครับชั้นสอง
ชั้นที่สองนะครับ เป็น
เครื่องประมูลจากโรงแรม
หมายถึงตัวนี้เป็นเป็น
เครื่องอย่างดีเลยแกะมาจากโรงแรมเลย
เป็น เขาเรียกอันนี้เขาเรียกจออะไรนะ
ประมูล อ่า แอล อี แอลซี
L
ดี แอล อี ดีมีสองแบบเลย
L L E D อ๋อนะครับนี่ อันนี้คือแบบเป็น แอล อี ดี แบบดีเลยนะครับ เป็นเน็ตผมให้ดูแบรนด์นี้เนี่ย
อ่า อ่าราคา
เป็นของ Samsung นะครับ
ซัมซุงนะฮะโตชิบ้า
เอ่อโตชิบ้า
โตชิบ้าเออ
คือ อ่าโตชิบ้าซัมซุงนะครับ Panasonic นะครับ
อ่าโตชิบ้า ครับ
โซนี่อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเป็นยี่ห้อดัง
ครับ ครับยี่ห้อประมูลมาจากโรงแรม
ประมูลมาจากโรงแรมนะครับ
อ่า
แล้วเราอ่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมือสองไหม
เป็นมือสองแต่ว่าไม่ได้ผ่านการซ่อมแกะมาจากโรงแรมเลย
อืม โอ้ นี่นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ
เออเครื่องอย่างดีเออไม่ใช่ซ่อมมาขาย
ไม่ไม่ใช่ซ่อมมาขาย
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาทางนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
ราคาราคายังไงครับ
ราคานะแต่ตัวนี้พันแปดตัวนี้พันพันสาม
โอ้พันกว่าบาทเองเหรอ
ครับผม
เออ
พันแปด
อันนี้คือเราซื้อไปปุ๊บเราไปติดตั้งได้เลย
ติดตั้งได้เลยพี่
ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
แล้วแต่พวกนี้คือเราต้องมีกล่องนะ
อ๋อก็คือ
ที่บ้านมีส่วนใหญ่จะมีกล่องแล้ว
อ๋อต้องมีกล่อง
และอีกอีกแบบหนึ่งคือไม่ต้องมีกล่องคืออย่างนี้เสียบเสาดูได้เลย
อ๋อ
ก็เรียกทีวีดิจิตอล
แต่แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ทีวีดิจิตอลก็จะมีกล่อง
ครับอย่างนี้ที่บ้านใครมีกล่องก็เสียบได้เลยดูได้
ครับผมนี่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ
พันกว่าบาทพี่
อืม
ไม่เกินพันแปดพันเก้า
โอ้นี่
รับประกันให้ด้วย
น่าสนใจนะครับ
ครับพี่ลงช่องอะไร
อ๋อพจน์พจน์คนยโสนะครับพจน์คนยโสผมเคยมาถ่ายคลิปที่นี่หลายรอบนะ
<laughs> คนยโส อ๋อ
พจน์คนยโสเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรขึ้นให้นะครับเอาเบอร์โทรขึ้นให้แล้วก็
ครับ มีเคยทำรายการมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ผมดูหน่อยรายการย้อนหลัง
ใช่ อ๋อได้ได้ได้
ทำเกี่ยวกับทีวีอันนี้ป่ะหรือว่า
ทำซูเปอร์มาร์เก็ตของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นนี้ใช่ไหม
ชั้นนี้ด้วยชั้นทุกชั้นนะครับ
ทำไมผมไม่เคยผมธรรมดาผมต้องเห็นนะแต่ว่ามาอ๋อ
หลายหลายชั้น หลายชั้นตู้เย็นเดี๋ยว ต้องเดินไปหลายๆร้านนะครับ
ครับครับครับ
อ่าด้านในก็เหมือนกันนะครับหรือว่าไง
เหมือนกันเนี่ยพี่ถามเขาพี่เขาได้
อ๋ออันนี้ถามเขาได้ไหมครับ
ได้อันนี้เป็นจอใหญ่ๆพี่
อ๋อ
จอ
เดี๋ยวก็เดินเข้ามาข้างในก็ได้เลย
จอ ครับ
เดินเข้ามาข้างในให้แนะนำแนะนำร้านหนะครับ
จอจอใหญ่นี่จะมีราคาแบบโกนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
จอใหญ่นี้ยังไง
เจ๊ แปดพันเก้าเป็นจอใหญ่ๆเลยครับบางคนก็ชอบใหญ่เลยอ่ะห้าห้าสิบกว่านิ้วก็มีหก
แปดแปด อืม
แล้วก็พวกสี่สิบสองสามสิบสอง
นะครับ
อืม
ราคาก็
ใครอยากได้ก็มามามาหาแล้วกันมาเอออยู่ตรงหัวกระไดชั้นสองอ่ะ
มาหาได้เปิดเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับหัวกระไดชั้นสองนะครับเป็น อ่าส่วนมากก็จะเป็น
เปิดทุกวันนะเปิด
จอแอล อี ดีจอ
แอล อีดี เป็นรุ่นใหม่หมดแล้วครับครับรุ่นใหม่
จอพัดมาอะไรพวกนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยราคาเริ่มต้น
อันนี้คือไม่ต้องเสียบไม่ต้องใช้กล่องนะเสียบเสาดูได้เลย
อ๋ออันนี้คือเสียบเสาใช้ได้เลย
อ่าเป็นอ่าครับ
ตัวนี้นะครับบอกเบอร์โทรนิดนึงได้ไหม
เอ่อศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อนี่ใช่ไหมเบอร์นี้ใช่ไหมเบอร์เบอร์นี้ใช่
ครับ นี่นี่อยู่ตรงนี้พี่ตัวเล็กๆพี่หาอะไรกล่องเหรอ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ ศูนย์เก้าหนึ่ง
หาอะไร
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้แล้วกันนะครับ
อ๋อทำไม่ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะครับถ้าต้องการ
ครับติดต่อมาได้ครับ มองเห็นไหมตัวเล็กๆเงี้ย
อ๋อเห็นเห็นเห็นครับ
ไม่รู้จะมา
คือต้องการทีวีนะครับทำถ้าถ้าต้องการทีวีวันนี้พอดีอุปกรณ์ในการจับโทรศัพท์ผมมันพังผมเลยต้องใช้มือถือไว้อย่างนี้
ทำป้ายใหญ่ๆให้ หรือธรรมดาเหรออ๋อปกติจะมีกล้องมา
ใช่ครับ เขาต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้ามันเขย่านะครับ เขาก็จะเป็นจำหน่ายเกี่ยวกับ ทีวีนะครับจอพัดมาจอ แอล อี ดี นะครับ เนี่ยครับเป็นโทรทัศน์ที่ว่าประมูลมาจากโรงแรมนะครับ
ครับโรงแรม
ก็คือถ้าถ้าพูดถึงว่าในโรงแรมก็อาจจะคือมันจะต้องเป็นของดีแหละแล้วเขาก็จะโละออกมาขายนะครับ
โรงแรม ใช่ใช่
ไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับตรงนี้นะครับก็ การันตีนะครับยังไงก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับอยู่หัวมุมตรง
แต่ของแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะเฉพาะร้านนี้นะที่ไปไม่ผ่านการซ่อมนะเดี๋ยวขอเน้น
อื มอืมต้องขอ
เพราะแต่ร้านก็ของใครเขามาจากแหล่งคนละที่
ขอ ของ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ครับ เฉพาะจุดนี้เรามาจากโรงแรม
อ๋อครับผมอันนี้อันนี้มาติดต่อได้นะครับมีเครื่องปั๊มนงปั๊มน้ำด้วยเหรอครับฟัง
มีปั๊มน้ำก็มี
นะครับ
ของฮิตาชิเอ่อมิตซูสองพันเจ็ดพี่
โอ้ นี่ของปั๊มน้ำนะครับ ทีวีนะครับฝั่งนี้
ใครอยากได้ก็มาซื้อได้
นะครับผม ก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับขึ้นมาอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยนะครับ
ชั้นสองชั้นสองหัวกระไดเลยพี่
ชั้นสองนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
ได้ถามได้
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับคือจริงๆแล้วมีหลายร้านนะครับหลายร้านมาก อ่าถ้าจะไล่กันทุกร้านก็คงเยอะนะครับเนี่ย มีให้เลือกหลากหลายร้านนะครับก็ร้านไหนที่ผมเจาะลึกก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้นะครับ บางร้านก็อาจจะไม่ได้เดินเข้าไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงไหนติดเพลงลิขสิทธิ์ก็ต้องขออภัยนะครับนี่ อ่าชั้นนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะครับนี่ เครื่องซักผ้านะครับ มือสอง ตู้เย็นนะครับ ใช้งานได้ดีด้วยนะ เนี่ยสำหรับท่านที่อยากได้ตู้เย็นนะครับที่ อ่าเป็นสองประตู นะครับ หรือว่าใหญ่ๆนะครับทีวีนะครับ ราคาไม่แพงนะก็ อ่าชั้นสองนะอันนี้ชั้นสองของห้าง อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตของวัดสวนแก้วนะครับ เดี๋ยว เราขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ ผมจะไปเจาะกลุ่มที่เป็น ตู้เย็นแล้วก็ เครื่องซักผ้านะครับ ชั้นนี้อาจจะไม่ได้เจาะอะไรมากมายนะ ดูแค่พื้นๆก่อนนะครับ